สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมายำตู้ Re:Zero กันต่อเลยนะครับผม ยังไงผมก็ต้องเปิดให้ได้ เพราะว่ามันจะไม่มี rerun กลับมาอีกแล้วนะฮะ คือหายแล้วหายเลยตู้นี้ ดังนั้นผมจะไม่มีไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะครับผม เพราะผมอยากได้มากทั้งเลมแล้วก็เมกุมินนะฮะ ผมขาดเลมกับเมกุมินชุด maid สองตัวนี้ ผมต้องการมาก แต่ก่อนอื่นขอตัวการันตีก่อน ผมก็ไม่มั่นใจอีกนะว่าตัวการันตีเนี่ยมันมีหรือเปล่า คือมันยัดมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอ่ะแสดงว่าไม่ได้ยัดมาใช่ไหมอย่างเงี้ย อ่ะชัดเจนนะครับผม ตัวการันตีไม่มีตัวละคร Re:Zero นะ ดังนั้นผมก็คงจะหวังได้ว่าเป็น Darknet Darknet ไปแช่ออนเซ็นนะ ขอแค่นี้พอ
これは
เพราะว่า Darknet ไปแช่ออนเซ็นผมยังไม่ได้นะครับผม
素晴らしいステータスの持ち主です。このスバ露天風呂で飲む一杯は格別ね。
ผมขอ Darknet ไปแช่ออนเซ็นและกลับได้อาควาแช่ออนเซ็นแทน What the fuck ฮะ
このスバ。
โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม ทีมธาตุแสงโคตรฟูเลยตอนเนี้ย มา ผมมีงบสอง multi เท่านั้น เข้าใจไหม สอง multi โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมาก ดังนั้นขอเถอะนะ ขอเถอะ
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้ my god โอ้
今日も親が
อ่าซีดเลย
うまいもん。みんなが
女神さん。
จะอย่างนี้เข้าไปพูดไม่ออกเลยนะครับผม โอ้โห ไม่
最弱。
อยากจะร้องไห้วะ
おいおい。
โอ้ย
みーやちゃん。夏になったら。
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน กูขอได้ไหม กูขอได้ไหม
このスバ。
จริงๆนะ กูขอเหอะ เปอร์เซ็นต์เดียวอะ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ มึงเข้าใจไหม เลมเนี่ย กับเมกุมินเนี่ย เปอร์เซ็นต์เดียว กูขอเถอะนะ ขอร้องล่ะ ไม่เอาอะไรมากแล้ว อย่าเกินเลยนะ ได้โปรดอะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เฮ้ย มีลุ้นไหมเนี่ย เอ้อ
笑顔で。
พระเจ้า
エリス教徒。
นี่อาจจะเป็นตู้ที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดมาเลยก็ได้นะแม่ง
バイオエール玉。たまにはこう。
คอแลบทั้งที จะเอาอัลฟาใส่ชุดเอเวเดแค่นั้นเองเหรอไม่เอาดิ
あたしみんなが
อยากได้มากกว่าเนี้ย
おいしい。
このスバ。
控えメンバーとお別れすると、交換所で使える冒険者メダルがもらえるわ。
แม่ง อัพ skill ก็ได้วะแม่งเอ้ย
どんな敵が現れてもちょちょいのちょいよ。
โอ้อัพฮิวสองขั้นก็ดีวะ ก็ ก็ยังดี เอมิเลียแจ็คฟรีนะฮะ
体がポカポカするわ。
เรียนตัวสุดท้าย อะ
部屋の掃除も上手にならないかな。
แม่ง เศร้าเหลือเกินนะครับผม เกลืออีกแล้ว
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
ไป ปล่อย
控えメンバー
มีอะไรที่ทำได้ไหมเนี่ยตอนนี้
好きなメニューを選んで。
<laughs> ご所望の品はあるか。
อันนี้ก็แลกไปแล้วอ๋อใช่แล้วก็ตัวละครอีเวนต์มันสามารถแลกอันนี้ด้วยนะ ซึ่งโคตรคุ้มเลย ถ้าใครยังขาดนะฮะ อืม
スキルポーションが欲しければ
อันนี้นะก็เหมือนเดิม
冒険者メダル交換所に行くがよい。
โอเค ไม่มีอะไรที่ผมทำได้แล้วตอนนี้
リアってクールで知的に見えるけど、
หวังว่าจะได้
意外と熱いところもあるのね。
ในคราวหน้านะ ผมยังเหลือเวลาให้ฟาร์มอีกสิบวัน ดังนั้นจะไม่ยอมแพ้ ยังต้องมาเปิดอีกแน่นอนนะครับผม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ